นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
คนรุ่นใหม่ทันสมัยโปร่งใสพัฒนาชุมชนโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์เป็นสอบต.แสเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เบอร์หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลแสเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแสเอียบบ้านดอนชัยหมู่ที่หนึ่งโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ขอโอกาสคนรุ่นใหม่ทันสมัยโปร่งใสพัฒนาชุมชนว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์จบการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคโนโลยีการผลิตมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์หรือเบนซ์โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้ขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลสะเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์หรือเบนซ์เป็นสอบต.สะเอียบบ้านดอนชัยหมู่ที่หนึ่งโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
คนรุ่นใหม่ทันสมัยโปร่งใสพัฒนาชุมชนไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลสะเอียบบ้านดอนชัยหมู่ที่หนึ่งให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลสะเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์หรือเบนซ์เป็นสอบต.สะเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
กันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์หรือเบนซ์เป็นสอบต.สะเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เบอร์หนึ่งว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์หรือเบนซ์เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสะเอียบหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนชัยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีกฤษณุขันธรักษ์หรือเบนซ์โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่ทันสมัยโปร่งใสพัฒนาชุมชน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา